กลับมาที่ประเทศไทยดีกว่า
ค่ะ
ไปกันที่การบินไทย
การบินไทยสายการบินของใครคะ
เรื่องชิงรักหักสวาทในพรรคพลังประชารัฐเอาไว้ทีหลัง
อืม
การบินไทยของกระผมมาก่อน
ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการทำแผนฟื้นฟูอยู่นะคะ
มาก่อนมาก่อน ชิงรักหักสวาทตบตบจูบจูบในพลังประชารัฐประเดี๋ยวก็จบ
เดี๋ยวเขาเคลียร์กันได้ก็จบ
ประเดี๋ยวก็สมประโยชน์ประเดี๋ยวก็จบ
คนนอกเราก็จะเป็นหมาหัวเน่าไง
ถูกต้อง ทะลึ่งไปยุ่งกับเขา
<laughs> ระวังหมาหัวเน่านะ
เขาตบโจบกันเสร็จสรรพเรียบร้อยเราหมาหัวเน่า
เออ เออ ระวัง อืม
ดังนั้นการบินไทยของกระผมต้องมาก่อน
อ่ะ ใช่ค่ะ
ก็เป็นที่รู้กันนะครับสถานการณ์การบินไทยมาถึงจุดที่มีการยื่นคำขอฟื้นฟู ตามกระบวนการกฎหมายล้มละลาย
ศาลล้มละลายกลาง ใช่ค่ะ ไปที่ศาลล้มละลายกลาง
ศาลรับคำร้องขอละ
ค่ะ
กำหนดไต่สวนคำร้องขอวันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด สิงหาคมปีนี้แหละค่ะ
จะอนุญาตให้มีการฟื้นฟูตามคำร้องขอหรือไม่รอสิบเจ็ดสิงหา
ลุ้นดู รอลุ้นวันนั้นแหละค่ะ อืม
แต่ในช็อตนี้เพียงแค่รับคำร้องไว้พิจารณาเฉยๆ
ใช่ค่ะ แต่การบินไทยก็หยุดนิ่งไม่ได้นะคะอืม
แต่แต่แต่ผลที่ตามมานะทันทีที่ศาลรับคำร้องขอมันจะเกิดสภาวะพักชำระหนี้
อืม เบรกเจ้าหนี้ทั้งหลายจะมารุมถึงจะมาทวงอะไรไม่ได้ เบรกโดยอัตโนมัตินะคะ Automatic Stay
ถูกต้องระหว่างนี้ระหว่างนี้ไม่ได้หมายความว่าการบินไทยจะหยุดทำธุรกิจนะ
หยุดไม่หยุดค่ะ อืม
จะกลับมาบินวันไหนก็วันนั้น
ใช่ค่ะ ก็เตรียมพร้อมอยู่ค่ะอืมเตรียมพร้อมอยู่ค่ะ
ถูกไหมครับถูกไหมครับ และในช็อตนี้เป็นช็อตของการเจรจาเจ้าหนี้ของการจัดทำแผนฟื้นฟูเพื่อไปโชว์ศาลเพื่อไปโชว์เจ้าหนี้
ทำควบคู่กันไปเลยค่ะ ทุกๆช่องทางนะคะ ณขณะนี้
ทีนี้ ทีนี้ จังหวะนี้อาจกล่าวได้ว่ามันเป็นจังหวะเปลี่ยนผ่านเป็นรอยต่อเป็นหัวเรียวหัวต่อขององค์กรการบินไทย
ครั้งสำคัญ ถือว่าครั้งสำคัญที่สุดเลยอะรอดไม่รอดเนี่ยแหละอืม
ครั้งสำคัญที่สุด
รอดไม่รอดอยู่ตรงช็อตนี้แหละค่ะ
เมื่อเข้าสู่แผนฟื้นฟูจะรอดไม่รอดก็เรื่องหนึ่ง
อืม
แต่หลายคนหวาดเสียว
ค่ะ
ก่อน ถึงแผนฟื้นฟูระหว่างเนี้ย
อืม
จะรอดไหม
ก็ต้องทำควบคู่กันไปค่ะ
จะรอดไหมระหว่างนี้จะรอดไหม
เออ
ระหว่างนี้จะทำธุรกิจต่ออย่างไร
ค่ะ
ระหว่างนี้จะจัดการกับปัญหานู่นนี่นั่นอย่างไร
อืม แต่ตอนนี้การบินไทยเขายังทำอยู่นะ ครัวการบินกับคาร์โก้เขายังมีให้บริการอยู่นะคะ เขาไม่ได้หยุดโดย โดยทั้งหมดนะคะ อืม
เอากันอย่างนี้ครับ ไล่เรียงกันนะ
ค่ะ
การบินไทยในช่วงรอยต่อในช่วงเปลี่ยนผ่าน ระหว่างนี้นั้นมีหกปมร้อนด้วยกัน
อืม
เปรียบกันไปแล้วเป็น หกระเบิดเวลา
ค่ะ
ถ้าถอดชนวนไม่สำเร็จ
โอ้หวาดเสียวค่ะ
เผลอๆแผนฟื้นฟู พินาศเลย
มีโอกาส
มาไล่เรียงกันสักนิดหนึ่งหกปมร้อนประกอบด้วยอะไรบ้าง
ค่ะ
ด้วยความเคารพทั้งหกปมร้อนผมมอนิเตอร์จากความเคลื่อนไหวของเจ้าหนี้
ค่ะ
ผมสแกนจากท่าทีของผู้ถือหุ้น
อืม ใช่
และผมจับความเคลื่อนไหวจากบรรดาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบินไทย
ค่ะ
ประมวลเป็นหกปมร้อนเป็นหกระเบิดเวลาที่ต้องรีบถอดชนวนให้ได้ เรื่องที่หนึ่ง ฟังไว้นะฮะ กำลังจะมีคนร้อง ร้องว่าการที่ท่านนายกลุงตู่ เซ็นคำสั่งแต่งตั้งคุณรื่นวดีเลขาธิการกรตคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เข้าไปเป็นหนึ่งในคณะกรรมการซุปเปอร์บอร์ด
หรือกรรมการตรวจสอบอืม
ที่มีชื่อเป็นทางการไม่ใช่
ป่ะ
ที่มีชื่อเป็นทางการว่าคณะกรรมการติดตามการดำเนินการฟื้นฟูกิจการ
อืม
การบินไทย
การบินไทยใช่ค่ะชุดอาจารย์วิษณุอืม
ชื่อบอกว่าชื่อบอกว่าเป็นคณะกรรมการติดตามการฟื้นฟู
ค่ะ
และ ประธานคณะกรรมการก็คืออาจารย์วิษณุเครืองามพยายามจะชี้แจงว่า ไม่ใช่ซุปเปอร์บอร์ดอะไร
เออมันเป็นมินิบอร์ดมันเป็นคำการติดตามอืม
ก็แล้วแต่แต่ภาพที่สังคมได้เห็นเจ้าหนี้ได้เห็น บอร์ดการบินไทย คณะผู้จัดทำแผนฟื้นฟูการบินไทยที่ปรึกษากฎหมายที่ปรึกษาการเงินที่ปรึกษาจัดทำแผนฟื้นฟูของการบินไทย ยกทีม ตบเท้าไปรายงานความคืบหน้าต่อคณะกรรมการติดตามมันบอกถึงสถานะของคณะกรรมการติดตาม
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้
ถูกไหมครับ
เมื่อวานนี้
ทีนี้ทีนี้ในคณะกรรมการติดตามเมื่อบทบาทเป็นดังนี้การตั้งเลขากลต
ค่ะ อืม
เข้าไปร่วมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการติดตามหรือซุปเปอร์บอร์ด
ค่ะ
มีคนจะหยิบเอาประเด็นนี้ไปร้องร้องว่าบทบาทมันย้อนแย้ง
อืม
ผลประโยชน์มันทับซ้อน
ค่ะ
อย่าลืมนะการบินไทยอยู่ในตลาดหุ้น
ค่ะเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ค่ะมีหุ้นการบินไทยค่ะ
ดังนั้น ดังนั้นดังนั้น ต้องอยู่ภายใต้การกำกับของตลาดหุ้นและกลต
ถูกต้องเลยอันนี้ถูกต้องใช่เลย
คุณลื่นวดีเป็นเลขากลต
ค่ะแล้วมานั่งอยู่ในเนี่ยคณะกรรมการชุดนี้
มีหน้าที่ปกป้องผลประโยชน์ของผู้ลงทุนในตลาดหุ้นมีหน้าที่
ผู้ถือหุ้น
คุมคุม กฎเหล็ก คอย
หวดหวด
คุมความประพฤติ
หวด
ความความประพฤติของการบินไทย
ใช่บริษัทที่อยู่ในตลาดต้องหวดทั้งหมด
แต่อยู่ๆ คุณเข้ามาอยู่ในองค์กรซูเปอร์บอร์ดคอยติดตามการฟื้นฟูเขาบอกว่ามันเป็นสองบทบาทที่ระกัน
Conflict of Interest หรือไม่
ที่กระทบกันหรือไม่
เออ
ไม่แค่นั้น
ค่ะ
เขาจ้องจะเล่นงานคุณรื่นวดีที่ไม่สั่งแขวนหุ้นการบินไทย
อืม
ไม่อย่างที่ไหน กิจการ ล้มละลาย
เข้าสู่แผนฟื้นฟู
กิจการหนี้สินล้นพ้นตัว
อืม
กิจการยื่นคำร้องขอเข้าสู่กระบวนการล้มละลาย
หุ้นยังพุ่งเลย
แต่ปรากฏว่ายังปล่อยให้มีการซื้อขายหุ้นในตลาด
หุ้นยังพุ่งเลยอ่ะ
และที่สำคัญที่สุดปล่อยให้หุ้นการบินไทยในตลาดปั่นจนชน ceiling ตั้งหลายครั้ง
ใช่แล้วนั่นแหละ
เขาถามว่าหนึ่ง คุณไม่แขวนหุ้น ของกิจการที่มีหนี้สินล้นพ้นตัวใช่ไหม
อืม
เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูตามกฎหมายล้มละลายใช่ไหม
ค่ะ
คุณปล่อยให้หุ้นของกิจการที่อยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ชน ceiling ได้ใช่ไหม มันเป็นแบบอย่างมันเป็นมาตรฐานใช่ไหม เดี๋ยวกิจการอื่นๆในตลาดหุ้นเขาทำบ้าง
อืมแล้วอย่าไปแขวนเขานะ
อย่าแขวนนะ
อย่าไปหยุดสั่งการซื้อขายหุ้นไปแขวนเขานะ
เขาถามว่าโดยหลักการต้องแขวนหุ้นการบินไทย
เออ
อย่างน้อยที่สุดหุ้นพุ่งขึ้นชน ceiling ต้องจับมาตีกระบาลใครปั่นหุ้น
อืมใครปั่นใครเข้ามาปั่น
ปรากฏว่ากลตตลาดหุ้นเงียบขณะเดียวกันเลขากลต นั่งอยู่ในซุปเปอร์บอร์ดคณะกรรมการติดตามชุดรองนายกวิษณุ
อืม
คนจะหยิบเอาเรื่องนี้ขึ้นมาเล่นไม่แค่นั้นครับเรื่องการจ้างผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องของกระทรวงการคลัง
อืม
เรื่องที่คลังเนี่ย ค่อนข้างจะรวบรัดนะพูดกันตรงๆรวบรัดหรือเปล่าบางทีก็ไม่เป็นธรรมเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน
อืม
กระทรวงการคลังจ้างบริษัท อี วาย มาเป็นที่ปรึกษาในการจัดทำแผนฟื้นฟู
อืม
จ้าง Baker and McKenzie มาเป็นที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายในการที่จะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูตามกฎหมายล้มละลาย
ค่ะ แล้วช่วยทำแผนฟื้นฟูไปยื่นด้วย อืม
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ขณะนี้ปากต่อปาก กำลังหาหลักฐาน
อืม
เฉพาะสองบริษัทนี้อ้อมีที่ปรึกษาทางการเงินอีกหนึ่งบริษัท
ใช่ค่ะ
เขาจ้างสามบริษัทที่ปรึกษา
ใช่ค่ะ
เบเกอร์ที่ปรึกษากฎหมาย อีวาย
ค่ะ
ที่ปรึกษาทำแผนฟื้นฟู
ค่ะ แล้วก็ฟินันซ่า
ฟินันซ่าที่ปรึกษาการเงิน
ตลาดอืม การเงินอืม
การเงินเขาบอกว่าเฉพาะค่าจ้างสามบริษัทที่ปรึกษาเนี่ย ล่อไปเกือบ สามพัน ล้าน
อืม
เรากำลังเช็คข้อมูลอยู่จริงหรือเปล่าถ้าจริงเนี่ยกระทรวงการคลังคนจ้างต้องตอบคำถามเยอะนะ จ้างตั้ง สามพัน ล้านเลยนะ
ค่ะ
จ้างตั้ง
อืม
สามพัน ล้านเลยนะ เนี่ยเขาพูดกันอยู่เยอะพอสมควร
อ่า มีคนพูดประเด็นนี้ก็ต้องเคลียร์กันนะต้องอธิบายกัน
ขณะเดียวกันต้องอธิบายขณะเดียวกัน อี วาย เนี่ย บริษัท อี วาย เนี่ยอีกด้านหนึ่งก็เป็นผู้สอบบัญชีบริษัทต่างๆที่อยู่ในตลาดหุ้น
ค่ะ
อยู่ในสถานะที่รู้ข้อมูลวงในของลูกค้าของกิจการในตลาดหุ้นเยอะแยะเลย
อืม
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ เมื่อไม่นานมานี้ บริษัท อี วาย ถูกกลต.ลงโทษ
อืม
เพราะเอาข้อมูลวงในของลูกค้าตัวเองไปหาประโยชน์
อืม
มีการลงโทษ มีข้อโต้แย้งว่าคนคนกระทำก็คือพนักงานไม่ใช่บริษัท อี วาย
ค่ะ พนักงานในบริษัทอืม
และที่ถูกลงโทษและที่ถูกลงโทษก็คือพนักงานของ อี วาย ไม่ใช่ตัวบริษัท อี วาย แต่ก็มีคำถามในเชิงธรรมาภิบาล
อืม เกิดปัญหาแบบนี้ในองค์กรแล้ว มันจะกระทบไหม
อีวาย มีรอยด่างทำนองนี้ยังไว้ใจให้เข้ามารับงานระดับชาติอย่างนี้ได้อย่างไร
อืม
และทำไมไม่เปิดประมูล
อืม
ทำไมไม่ให้สำนักงานอื่นยื่นข้อเสนอเปรียบเทียบ
อืม
ประมูลหรือเปล่าเปรียบเทียบหรือเปล่า
อืม
หรือจิ้มไปที่ อี วาย เลย
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ชักยุ่งพอสมควรนะ
อืม แต่การบินไทยก็จ้างสองบริษัทนี้ไว้อยู่เดิมแล้วนะก่อนหน้า
เรื่อง
ทั้ง อี วาย ทั้ง Baker อืม อืม
จ้าง อี วาย เป็นผู้สอบบัญชีใช่ไหม
ค่ะ แล้วก็จ้าง Baker เป็นที่ปรึกษาก่อนหน้านี้ การบินไทยก็เคยจ้างอยู่แล้ว
คำถามคำถามก็คือมันมันคนละบริบท
อืม อืม
คุณจ้างเป็นผู้สอบบัญชี กับการจ้างเป็น เป็นที่ปรึกษาในการจัดทำแผนฟื้นฟูมันมันคนละบริบท
ค่ะอืม
การจ้างเป็นที่ปรึกษากฎหมายปกติ กับการจ้างเป็นที่ปรึกษากฎหมายในสถานการณ์ในบริบทใหม่ที่เปลี่ยนไป
อืม
มันคนละเรื่อง
อืม
ถูกไหมครับ มันก็มีคนโต้แย้งอ้าวสำนักงานอาจารย์สุรเกียรติเสถียรไทยทำไมไม่จ้าง
อืม
เพราะสำนักงานสุรเกียรติเสถียรไทยเคยสร้างผลงานในการฟื้นฟูกิจการมาแล้วไทยออยล์ในอดีตเนี่ยล้มละลาย
อืม
เคยเข้าแผนฟื้นฟูเคยเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูตามกฎหมายล้มละลายนะ
ค่ะ
ถูกป่ะ และในสุดไทยออยล์ก็กลับมาแข็งแรง
อืม
ทำไมไม่ใช้บริษัทที่มี record เออ
อืม
มันก็เถียงกันไปได้
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าต้องใช้สุรเกียรติเสถียรไทยแต่ว่า จะมาเปรียบเทียบกันหรือยังก็แล้วแต่พูดกันไปวุ่นวาย
อืม
เรื่องลดเงินเดือนพนักงานอีกสามเดือน โดยที่ไม่บอกกล่าวก่อน
อืม
มีมติไปแล้วตัดสินใจไปแล้วจึงมีหนังสือเวียน ขอความเห็นชอบขอความสมัครใจจากพนักงานปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ ตามกฎหมายนะ เมื่อศาลรับคำร้องขอ
อืม
พนักงานได้รับความคุ้มครอง
ค่ะ
ไปแตะอะไรไม่ได้
อืม
ถูกไหม กระบวนการตรงนี้เขาก็ติงกันนิดหนึ่ง บอร์ดก็ดีผู้บริหารก็ดีของการบินไทย ขาดกระบวนการทำความเข้าใจกับพนักงานในแต่ละเรื่องที่คุณจะตัดสินใจ
อืม
ทำไมคุณไม่สื่อสารก่อนไม่บอกก่อนขอความเข้าใจขอความเห็นใจสร้างฝันที่ร่วมกันก่อน อยู่ๆคุณตัดสินใจแล้ว
อืม
มันก็ยุ่งไม่รู้สิครับเรื่องนี้ถ้าพนักงานฟ้องศาลแรงงานขึ้นมา
ก็ไปฟ้องแล้วเนี่ย ใช่ไหมเขาจะไปฟ้อง
ไม่แน่ใจเขาจะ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 
อืมเขาจะไปฟ้องศาลแรงงานนะคะเรื่องเนี่ยแหละค่ะลดเงินเดือน
เขาจะ เขาจะถ้าเขาถ้าเขาฟ้องเนี่ยมันจะยุ่ง
เขากำลัง อืม
มันจะยุ่งพอสมควรในทางกฎหมายเนี่ยในทางกฎหมายเนี่ยมันวุ่นวายเพราะถ้าทำอย่างนี้เนี่ยมันเท่ากับอะไรล่ะ
ใช่ค่ะ
มันเท่ากับไปกระทบกับเรื่องกฎหมายล้มละลายนะเพราะกฎหมายล้มละลายเมื่อศาลรับคำร้องขอก็เขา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 จะคุ้มครองพนักงาน
อืม
มันยุ่งอีกเรื่องหนึ่งการลดหุ้นกระทรวงการคลังต่ำกว่าห้าสิบพ้นจากรัฐวิสาหกิจเขาก็บอกว่าไม่มีปัญหาเห็นด้วย
ค่ะ แต่คนที่ซื้ออืม
แต่อยู่ที่ แต่อยู่ที่จังหวะที่คุณจะลดหุ้น
อืม
ทันทีที่คุณลดหุ้น ในจังหวะที่คุณยังไม่ได้ตั้งไข่อะไรชัดเจนเลย
อืม
คุณชิงลดซะก่อนพ้นจากรัฐวิสาหกิจซะก่อนสิ่งที่ตามมาก็คือในช่วงเฉพาะหน้า
อืม
แบงก์กรุงไทยแบงก์ออมสินกล้าปล่อยกู้เสริมสภาพคล่องระยะสั้นไหม
ไม่ปล่อยค่ะ
ปล่อยกู้ติดคุกก็สิ
อืม ใครจะไปปล่อยล่ะอืม
ปล่อยกู้ติดคุก
อืม
กรุงไทยออมสินเผลอๆจะติดคุกเอา
อืม
เพราะทั้งๆที่รู้ว่าเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู คนยังปล่อย สินเชื่อให้กับเขา
อืม
เกิดอะไรขึ้นปล่อยกู้ไปร้อยบาทเผลอๆเหลือแค่บาทเดียวคุณต้องรับสภาพนะ
ไม่มีเจ้าไหนกล้าปล่อยหรอกค่ะในสภาวะแบบนี้ อืม
แล้วที่สำคัญที่สุดกรุงแบงก์ของรัฐถ้าขืนปล่อยกู้เสริมสภาพคล่องระยะสั้นๆให้กับการบินไทยตอนนี้นะ ผู้บริหารจะติดคุกเอา
อืม
เพราะทำให้องค์กรเสียประโยชน์ถูกไหม
อ่า แน่นอนค่ะ สองแบงค์ไหนปล่อยก็รับผิดชอบ
เขาพูดกันว่าจังหวะ ในการที่จะลดสัดส่วนหุ้นพ้นจากสภาพถ้ายังคาอยู่ในสภาพรัฐวิสาหกิจโอเคก็เรื่องหนึ่ง
อืม
ไม่มีปัญหา
อืม
จัดการปัญหาเฉพาะให้เรียบร้อยก่อนยื่นคำขอไหม
อืม
มันอยู่ที่จังหวะการยื่นไง
อืม
เช่นเดียวกันกับ ในเรื่องของการตั้งอดีตผู้บริหารการบินไทยเข้ามาร่วมทำแผนฟื้นฟูอันนี้บางคนผมไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องผิดนะเดี๋ยวฟังให้ดีนะ
อืม
ผมเพียงแค่เล่าให้ฟังว่ามันมีสัญญาณ
อืม
มันมีสัญญาณ
ค่ะ
มันมีสัญญาณว่าจะมีคนบางกลุ่มหยิบฉวยเอาประเด็นนี้ มาป่วนเรื่องการจัดทำแผนฟื้นฟู
อืม
เพราะเขาเริ่มตั้งข้อกล่าวหาว่าอดีตผู้บริหารที่ร่วมทำแผนฟื้นฟูนั้นมีส่วนร่วมในเรื่องของการเช่าเครื่องบินทั้งในรูปเช่าทางการเงินเช่าดำเนินงานมีการตั้ง เอส พี วี ชื่อเป็นไทยๆตั้งตามเกาะแถวเกาะเคแมนด้วยหรือเปล่า
อืม
เรื่องนี้วุ่นวายกันไปหมดเลย
อืม
เอาๆพักไว้แค่นี้ก่อน
อ่ะเป็นหกปมร้อนที่เชื่อว่าทั้งกระทรวงการคลังแล้วก็การบินไทยนะคะ น่าจะมีคำอธิบายอย่างน้อยก็ลดกระแสได้นะคะ
โอเค โอเค โอเคเราลดได้ลดไม่ได้ผมไม่ทราบอยู่ที่ชี้แจงได้หรือเปล่า
อืม นั่นแหละค่ะ ต้องอธิบายกับสังคมนะคะอืม
ผมยังยืนยันว่าการยื่นคำขอฟื้นฟูเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเป็นทางออกที่ต้องเลือก
ค่ะ
แต่กระบวนการ ต่างหากที่วิจารณ์กันเยอะ
ค่ะ